3 เทคนิคง่ายๆ หยุดอาการหลั่งไวของหนุ่มๆนะคะ ใครที่ 5 วิแล้วจอดไม่ถึง 10 วิเนี่ย หรือส่งแฟนไม่ถึงฝั่งฝันนะคะ วันนี้หมวยมีเทคนิคง่ายๆนะคะ ที่จะลดอาการหลั่งเร็วได้นะคะ มาฟังกันเลย แรกนะคะ ให้ฝึกกำหนดลมหายใจ ฝึกการหายใจของเรานะคะ เวลาใกล้จะถึงฝั่งฝันให้แบบว่าฮึบไว้นะคะ ฝึกทำอย่างนี้ประมาณ 3-4 ครั้งนะคะ แล้วก็อย่าแบบเคร่งเครียดหรือใจจดใจจ่ออยู่ตรงนั้นเกินไปนะคะ ปล่อยให้มันสบาย ที่สองนะคะก็คือใช้นิ้วสองนิ้วของเราเนี่ยค่ะ เวลาใกล้จะถึงจุดแล้วนะคะ ก็ให้เอานิ้วอะบีบไว้นะคะหรือฝึกกลั้นอดกลั้นไว้รวมเหมือนแบบใช้ร่วมกับวิธีที่หนึ่งได้ ที่3นะคะก็คือให้ฝึกบริหารกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานนะคะ ฝึกขมิบก้นกระดกน้องชายนะคะ ช่วยให้กล้ามเนื้อบริเวณนี้มันมีเหมือนมีกล้ามเนื้อ ก็ฝึกอดกลั้นได้มากยิ่งขึ้น รวมถึงการทานสมุนไพรบำรุงน้องชายนะคะ ใครที่ไม่มีเวลาทานนะคะ ก็แนะนำนะคะ ตัวนี้เลยค่ะคินโดพัทนะคะ พกง่ายกินสะดวกนะคะ แค่ 2 แคปซูลก่อนนอนรับรองว่าปัญหานกกระจอกไม่ทันกินน้ำส่งสาวไม่ถึงฝั่งนะคะ ตัวนี้นะคะ แก้ปัญหาท่านชายได้ชะงักเลยนะคะ จิ้มตะกร้าเลยนะคะ